FriendsCraft Official
กูฆ่าไอ้
ก็มึงไม่ทำเหี้ยอะไร
พ่อมึงต้องการฆ่า
เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยเลยสัตว์
No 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 that has me แครับ
ชื่อปิ๊กเอ๋อ
ฆาตกรขาใหญ่
ซิสเต็ม
เฮ้ย
อ้าว
เจอศพเลย what the fuck
เฮ้ย
เดี๋ยวนะไม้เพิ่งวิ่งไม้เพิ่งเพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
วิ่งทางไหนอะ
ไม่ใช่ไม้ดิไอโตอ่ะ
ฮะวิ่งไปทางไหน
ไม่มันเพิ่งมันเพิ่งตัดจากกูมากูลืมกูลืม
ใช่ใช่ใช่แต่นี่ไงไม่ไม่ไม่ผมเพิ่งตัดกับไอ้ตรงห้องแอดมินปะใกล้ๆห้องแอดมินปะ
เออ
ที่มึงเดินมากูอ่ะเออใช่ใช่
กูว่า
มึงมึงอยู่ฝั่งไหนกัน กูเจอศพ
เฮ้ย เฮ้ยฆาตกรมึงเงียบไหมเฮ้ย
กูถามกูถามฟังอยู่
สีฟ้าสีเหลืองสีม่วงสีน้ำตาล
ฆาตกรมันเงียบจังวะไอ้จ๊ะ
เออ
กูถามฝั่งอยู่ฝั่งไหนกันไอ้
ผมอยู่ฝั่งซ้ายกับพี่พีคครับ
อยู่ฝั่งต้นไม้
อยู่ฝั่งคนดีอยู่ฝั่งคนดี
คนดีเหี้ยชิบหาย
อยู่กับพี่เม่นเมื่อกี้
ฮะ
เชื่อมึงไงบี
ผมกำลังเดินลงไปตรงกลาง
ก็อยู่กับพี่เม่นเมื่อกี้
ใช่พี่เบน
ไอ้บีมึงตัวไหนวะ
สีดำ
ใช่กูบอกแค่ว่าศพอยู่ห้อง weapon
ห้องเว็บอ้าวไอ้ข้างๆกูนี่
แต่จะโทษทีกูไปห้องแอดมิน
อ้าวแล้วใครวิ่ง
มึงมุดท่อไปไง
ฮะ
มึงมุดท่อปะเนี่ย
เมื่อกูเดินไปกูถามถามไอ้จ้าดิ
มุดท่อ
เดินในท่อเดินในท่อ
ห้อง weapon ห้อง weapon ไอ้ที่ไปยิงไอ้นี่ป่ะยิงปืนป่ะ
ไม่ใช่ห้องยิง
เหี้ยกูเพิ่งโอเคอยู่ตรงนั้นด้วยใครวะอีกข้างหลังกูวะ
ไอ้จ้ามึงก็เปล่า
ห่ามึงโบยกูโบยมึง
พี่บีเมื่อกี้ไหนนะ
มาดิ
ฮะ
เมื่อกี้พี่บี
ตอนแรกพี่เติมตอนแรกอ่ะพี่เติมน้ำมันอ่ะพี่เห็นพี่เห็นพี่เม่นอ่ะสับไฟอยู่ไอ้ทำเสาไฟอยู่เนี่ยเสาไฟทำทำเสาไฟอยู่เอ
ไม่ไม่ทำเสาเทียแล้วพี่ไม่กูแล้ว
ดับไฟกูว่าดับไฟละ
พี่ไม่กูแล้วไม่ใช่พี่ไม่กู
พี่เม่นกูไม่สนอะไรแล้ว
กลัวพี่เม่น
พี่เม่นไม่ใช่นะเมื่อกี้เดินมากับพี่เม่นเมื่อกี้นะแล้วเจอศพ
อ๋อ
โอเคงั้นไม่ใช่
เฮ้ยมันมีคนเงียบอ่ะฆาตกรมึงเงียบทำไม
ไอ้เลิฟ
เฮ้ยมึงไม่พูดว่าเฮ้ยคนสุดท้ายอ่ะ
เลิฟ
ไอ้คนสุดท้ายมึงเงียบจังวะเฮ้ย
แอดมินตัวชีพจรแล้วผมเห็นสีเขียวตายโอเคไหม
เมื่อกี้ศพอยู่แบบไม่ใช่หรอ
ฮะ
บินหนึ่ง
อ๋อสรุปอยู่ไหนเนี่ย
ศพไม่ได้อยู่แบบวันนะ
อยู่
เป็นครับ ดูละ
ศพอยู่ฝั่งขวาบน
ก็ weapon ไง
อ้าว
ไม่ขวาบนไม่ใช่ weapon
บนไม่ใช่
ห้องล่างห้องห้องบนไปห้องดูดาวพี่
เออ
ห้องบนมีห้อง
ดูดาวแต่ก็ห้อง weapon ห้องยิงอุกกาบาต
ไม่อุกกาบาตอยู่ของผมทางซ้ายล่าง
อุกกาบาตอยู่ตรงกลางอ่ะ
แล้วก็งงนี่คิดจะหลอก
ขอโทษทีกูกูจำ map ผิด
ที่แรกผมก็บอกว่าขวามือกับพี่อะแหละ
อะใหญ่
ว่าละ
ตรงไหน
โอเค อันนี้ผมพูดได้เลย สีส้ม
อืม
มึงมั่นใจได้ไงอ่ะ
มั่น
ตายตรงไหน
มั่นใจตายอยู่ประตูข้างล่างแอดมินไอ้เลิฟเพิ่งเดินผ่านผมไปผมพูดได้ชัดๆเลย
ฮะห้องอะไรนะขออีกที
มึงเห็นห้องแอดมินข้างล่างไหมโตประตูอ่ะเปิดประตูออกไปปุ๊บมีเลยทีแรกกูดูห้องแอดมิน
เมื่อกี้เมื่อกี้กูไปเจอใครวะ
อันอัน
ไอ้เหี้ยเงียบ
อันอันมาจากฝั่งไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์
กูว่าฆาตกร
อันซ่อมไฟเสร็จอันก็เดินลงมา
กูว่าฆาตกรหลุด
อ๋อเดินลงเหรอไม่ได้เดินขึ้นใช่ปะโอเค
เพราะว่าฆาตกรนั้นชื่อตัวโอ
เอาก็ไป
เมนเช็คชีพจรอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs>
เจอศพ
มึงอ่ะเป็น
อืม
อะ
เขาอยู่นี่กันหมดเลยเขาอยู่นี่หมดเลย
เชื่อกูปะ
เชื่อเชื่อ
ตอนเราดูชีพจรอ่ะมันมีคนแบบตอนแรกมันไม่ตายพอตายปุ๊บแจ้งเลย
อยู่ไหนพี่เมน
แม่งไม่เคยเชื่อกูเลยกูบอก
พอตายปุ๊บแจ้งเลยอ่ะมันใช่หรอ กูอยู่ห้องดูชีพจรไก่จ้าครับกูดูชีพจรอยู่พอตายปุ๊บกดแจ้งเลยงงงง
ผ่านผม
ไอ้ตัว
กูเดินผ่านไอ้เค้ก
เขาอยู่นี่กันหมดเขาอยู่นี่กัน
ฟังกูดิฟังกูมึงฟังกูกูเดินผ่านอันไปแล้วกูเดินผ่านอันไม่รู้ได้กูเดินผ่านอัน
เขาอยู่นี่กันหมด
อันเลยตายไง
เป็นศพไปแล้ว
น้องไก่ไปแล้ว
น้องเป็นสาวเนื้อสูงเหลือรีบเลี้ยวลมเนื้อพัด
จริงๆมึงจะฆ่ากูเลยต่อไอ้เหี้ย
ที่เป็นนุ่มน้อยยังคงเป่าก็กูฆ่ามึงไม่ได้จ้ามันมันมีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่เห็นกล้องกูไม่กล้าฆ่าไอ้เหี้ย
ใครดูอ่ะ
พี่บี
อันไงกูเห็นคนสีแดงกูต้องไปฆ่าอันคนแรกเลยไม่ไหวละ อ่ะไม่ได้เป็นบอกละชูนิ้วดิชูนิ้วนี่นิ้วโป้งด่ะ
เขาอยู่ห้องแอดมินกันหมดไอ้เหี้ย
มึงอยู่ห้องแอดมินแต่กูกับพี่บีอยู่ห้องล่างอ่ะห้องที่มึงผ่านกูอ่ะจ๊ะ พี่บีอยู่กับกูตรงนั้น
เขาวิ่งไล่จับกูไอ้เขาเป็นไอ้เลยกูวิ่งวนไอ้เนี่ย ออกน้ำอ่ะไอ้
พี่บิ๊กพี่บิ๊กหลุดเหรอ
เออเนี่ยหลุด